Bon.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทานข้าวกับอีหลาค่ะ
มาถึงบ้านแล้วนะคะ อีหลาหิวข้าวมากๆเลยค่ะ หิวอาหารอีสานนะคะยายไหมก็เลยตำแครอทให้ค่ะ แล้วก็มีปลาร้าสับของแม่วิไลด้วยนะคะ ปลาร้าสับตักมาหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะทานไม่หมดนะคะ
เอาได้ไหม
ตักเลยลูกอีหลาหิวปลาร้าสับกินเลยลูกกินเลย
อร่อยมากเลยค่ะ
นี่ก็คืออาหารเช้าของพวกเรานะคะ ปกติอาหารเช้าของพวกเราก็จะเป็นพวกนมช็อกโกแลตร้อนขนมปังนะคะ แต่ว่าวันนี้หิวมากๆค่ะอีหลาก็อยากทานอาหารอีสานนะคะ ก็เลยรีบจัดให้นางค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ สภาพยายไหมค่ะพี่น้องคะเหนื่อยมากๆ ยอมรับเลยค่ะ ปวดแขนปวดขาไปหมดนะคะ มาถึงบ้านนะคะ แทนที่จะได้นั่งพักผ่อนสบายๆ กระเป๋าใบนี้ค่ะ เปิดไม่ได้นะคะ จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้ค่ะยายไหมไม่เคยใส่โค้ดนะคะ เพราะว่ากลัวลืมค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เปิดไม่ได้ค่ะ ไอ้บุญถึงพยายามลองตั้งแต่ 000 จนถึง 999 นะคะ ลองแล้วค่ะ เปิดไม่ได้เหมือนกันค่ะพี่น้องคะ สงสัยต้องพังแล้วล่ะเถ่า สงสัยต้องพังแล้วค่ะ เสียดาย เสียดายมากๆ
Ça comment le faire?
หนึ่งสอง
Non, non, mais faut pas faire comme ça, Elise.
ไม่เป็นผลนะคะ ต้องหา อะไรมาพังแล้วค่ะ
Ah non. Tu me le filer, tu veux ça que tu me creves un œil. Oh, le ventre.
ออกแล้วค่ะ ออกแล้ว ไม่รู้ว่าพังหรือเปล่านะคะ เพราะว่าใช้ช้อนงัดกับทัพพีค่ะ เฮ้ย นางดีใจอะค่ะ จะได้ดื่มนมเปรี้ยวนะคะ ที่นี่ไม่มีขายค่ะ
ปีโป้ดีใจค่ะ ของขวัญ ขนมด้วย ขึ้นแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก่อนแม่เราไปบนอันนี้เราจะไปเก็บ
ได้ไม่เยอะค่ะ ก็มีพริกป่นนะคะ ข้าวคั่วก็มีปลาแห้งค่ะ ได้มาไม่เยอะเลย อันนี้ของฝากไอ้บุญเถิงนะคะ กาแฟค่ะ กาแฟสำเร็จรูปนะคะไอ้บุญเถิงแกชอบ กระเป๋าใบหนึ่งได้แค่ 24 กิโลนะคะ หนักมากๆค่ะ แค่น้ำหนักกระเป๋านี่ก็ 3-4 กิโลแล้วค่ะ ใส่ได้มาไม่เยอะหรอกค่ะ
ค่ะที่ทุกคนที่เอาของขวัญให้อีลาค่ะอีลาฮักหมดทุกอันเลยค่ะ
ของขวัญที่ FC นำมามอบให้ยายไหมเมื่องานเปิดตัวแป้งทอดกรอบค่ะ ยายไหมเอามาให้อีหลาแกะที่นี่เลยนะคะ ของขวัญที่ทุกคนให้มานะคะยายไหมไม่สามารถเอามาหมดได้ในครั้งเดียวค่ะ อีก 4 เดือนอีหลาก็จะกลับไทยนะคะ
มันสวยมากค่ะอีลาอยากได้ลาเห็นแล้วก็อีลาอยากได้ แล้วก็ลามีเยอะแต่อีพ่อกับอีแม่บอกว่าอีลามีเยอะโพดอีลาซื้ออีกไม่ได้ขอบคุณค่ะลาชอบมากค่ะ
ใส่น้ำร้อนเหรอลูก น้ำร้อนหรือน้ำเย็น
Starbucks
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
อันนี้เป็น
ขอบคุณค่ะ อีลาชอบมากแบบนี้ค่ะ
อันนี้ น้องอุ้ยนะคะ ฝากมาให้อีหลาค่ะ
น่าชอบค่ะขอบคุณมากค่ะดูยี่ห้อค่ะมันสวยมากค่ะขอบคุณค่ะ ห่อสวยจังเลย แต่มันยากแกะ อีหล่าไม่รู้มันเป็นอะไรค่ะแต่ว่าขอบคุณค่ะ
อ่านดูสิลูกสำหรับอะไร ที่ห้อยคอ
แล้วก็เราได้อันนี้น้ำค่ะ แล้วก็เจอแล้วมันไม่รู้มันกินอะไรข้างในไหมคะ
ขอบพระคุณของขวัญจากแม่ดิน คุณตาล น้องบูธน้องบูตะ ถ้าเกิดอ่านชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
อันนี้ที่มาที่ฝรั่งเศสนะคะทุกคนก็จะแบบมันอร่อยมากมันอร่อยมากเพราะว่ามันไม่มีที่ฝรั่งเศส แต่ว่าที่เมืองไทยคนก็เบื่อเพราะว่ามันมีเยอะโพดอันนี้ที่เมืองไทยคนจะแบบ อร่อยอร่อยมากแต่ว่าที่ฝรั่งเศสมันมีเยอะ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 แล้วก็แบบเบื่อแล้วแต่ว่าอีลาชอบอยู่ค่ะ
ไม่ ค่อยอร่อยใช่ไหม อ๋อนางจะพูดว่าอะไรที่มันมีเยอะๆมันจะไม่ค่อยอร่อยค่ะอะไรที่มันมีน้อยๆมันจะอร่อยมากๆใช่ไหมคะอย่างเช่นชีสเนี่ยขนมกลิ่นชีสใช่ไหมลูกค่ะยายไหมก็มาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะมาถึงบ้านตอนตี
ใช่
3ค่ะก็บินจากสนามบินปารีสนะคะสนามบินชาดูโกใช่ไหมไปลงที่มาร์เซย์ประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆนะคะก็ประมาณ เที่ยงคืนกว่าๆนะคะ ก็กับขนของขนกระเป๋าใส่รถเข็นไอ้บุญถึงกับอีหลาก็มารับก็ด้วยความดีใจค่ะพี่น้องขาก็ ลืมถ่ายวิดีโอไว้นะคะ ก็เลยไม่มีโมเมนต์ตรงนั้นนะคะ พอเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็ขับรถมาถึงบ้านนะคะ ประมาณตี 3ค่ะ
Tu veux pas
ส่วนนี้ค่ะยายไหมก็ดีใจค่ะยายไหมเอาผลไม้มาฝากอีหลา ก็มีแก้วมังกรมะม่วงดิบนะคะ แล้วก็ลำไย ใส่มาในกระเป๋านะคะหลาก็ดีใจนะคะ ได้กินได้ชิมไปแล้วนะคะ ผลไม้นะคะ ที่ยายไหมซื้อมาจากสนามบินสุวรรณภูมิ ก็มีมะม่วงสุกมะละกอสุก แล้วก็ฝรั่งลูกใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ลำไยโลนึงนะคะ ยายไหมทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดี ไม่ให้ผลไม้ช้ำไม่ให้ผลไม้เละนะคะ กอดอุ้มยังกับไข่ในหินค่ะ เพราะว่าอยากให้ปู่กับย่าได้ชิมแบบอร่อยๆนะคะ จนมาถึงนาทีสุดท้ายที่ยายไหมจะต้องค่ะ
อยากกินหมดค่ะ เพราะว่าตอนที่เรากลับมาเราจะกิน
โอ้ไม่เป็นไรลูกแม่เอาไว้ให้หนูนะคะ ไปแล้วอีหลาจะไปเรียนเต้นค่ะ
เราไม่อยากไปค่ะเพราะคนละหนาว
ห่มผ้าดีๆลูก ผ้าดีเดี๋ยวแม่จะพากลับเมืองไทยแล้วนะคะ ใส่เสื้อดีๆลูก นางกลัวว่ายายไหมจะกินหมดค่ะยายไหมไม่กินหรอกค่ะยายไหมซื้อมาฝากอีหลานะคะ น่ารักจังเลยน้องการิน ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับของฝากน้องการินค่ะ ก็คือรูปภาพเนี่ยค่ะ รูปภาพน้องการินนะคะ ทำมาให้น่ารักมากเลย น้องการินบอกขอบคุณสิคะ ขอบคุณค่ะสำหรับรูปภาพสวยๆของหนูนะคะ มาถ่ายรูปยิ้มหวานยิ้มหวานน้องการินบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะสำหรับรูปภาพน้องการินสวยๆค่ะ นี่ FC ทำมาให้น้องการินนะคะ แล้วก็ ปลาด้วย
Bon.
Ça, je suis là, je suis là.
Je suis content de te voir.
Il y a du lait aux fruits et
ของขวัญที่ FC นำมาให้ยายไหม มีจำนวนเยอะมากๆเลยค่ะ ยายไหมก็เลยแบ่งมาให้คุณย่าได้นำมาใช้ด้วย FC คงไม่ว่าอะไรยายไหมนะคะ
Oh chérie, c'est bon, c'est bon, c'est tout bon ça.
อันนี้เป็นของแฟนคลับนะคะ ของแฟนคลับ
Super dit.
ของฝากจากแฟนคลับนะคะ
แม่เรากินได้ยัง
Ah, c'est joli.
พระเอามาฝากคุณปู่นะคะ แฟนคลับฝากมาค่ะ เยอะมากมายเลย
Ils ont entendu ce que tu as dit.
Oui, j'aime bien les bouddhistes.
เป็น พระที่คุณปู่อยากได้นะคะ
Carrément l'enlever parce qu'il
Je peux faire, je peux faire, je peux faire.
Vas-y.
ทั้ง FC ที่น่ารักฝากมาให้คุณปู่ด้วยนะคะ
C'est beau ça. Hein?
C'est moins grave, c'est juste.
J'aime bien les bouddhistes.
พระ
Ça aussi.
C'est une médaille.
Oui, voilà.
Ah,
Oh, c'est beau tout ça.
Dans le cou, là, comme ça, là.
c'est magnifique. Merci pour les cadeaux.
Merci pour tout.
Merci
C'est tout beau, c'est magnifique.
pour tout. Mais ça, alors,
C'est splendide, c'est tout beau.
c'est vraiment beau, ça, hein.
C'est tout beau, c'est tout beau.
Ça, je vais mettre à sa place d'honneur de la télévision.
C'est tout mon sac, non, il n'est pas beau mon sac.
Ah oui, il faut que tu repartes.
Qu'est-ce qu'elle est belle, cette statue.
Eh, dis.
ของขวัญที่ FC ฝากมาให้นะคะยายไหมไม่สามารถเอามาหมดได้ในครั้งเดียวค่ะ
Super. Super. Merci Chou.
นี่ค่ะอันนี้จากกระเป๋าจากโรงแรมโนโวเทลเอามาให้ย่านะคะ
Beau mon sac, hein.
Oui.
C'est beau อันนี้
Qu'est-ce qu'il est beau.
Tu seras contente.
ขนมจากออย
Oui.
18 นะคะ
Oui, parce qu'elle est vraiment les hygiénistes.
Donc,
Oui.
d'accord.
ชิมขนม
Ici. Mais bon,
Ça,
C'est bon.
madame, c'est sucré. J'ai le bridge qui, j'ai pris rendez-vous, c'est mon bridge qui s'est cassé.
C'est entre le comté et le gruyère, je trouve.
c'est très beau, très bon.
Hein? Un mélange de comté et de gruyère.
ขนม ที่ FC ฝากมาให้นะ
Oui.
Oui.
คะ
Oh, bon, on peut manger, on peut le manger.
Papier. Oui.
Merci. Merci.
Oui, bon appétit. Attends, je te l'ouvre. Parce que mamie, c'est pas ouvrir.
C'est bon?
Oui, très bon.
Ah, c'est bon.
C'est gaufrette au chocolat.
C'est des gaufrettes au chocolat. Des gaufrettes.
C'est léger
Ça fait.
ขนมไส้ช็อกโกแลต
Hein, c'est mignon, Maï.
Oui, mignon, goûte mamie.
Délicieux.
C'est bon.
Mais c'est tout bon, ça, hein?
T'aimes bien?
Ben, je vais goûter encore.
Ah, mais goûte.
Pas mauvais.
คุณปู่จะชิมลำไยแล้ว
Élise.
ค่ะ
Faut pas en laisser au fond.
Enlève le noyau. C'est bon, papi? คุณปู่ชอบลำไย
Moi, ça pas.
โชคดีที่ยายไหมซื้อลำไยมา1 กิโลกรัมนะคะ ใส่ในกระเป๋าใบใหญ่อยู่ค่ะ นะคะ ยังมีให้ปู่ย่าได้ชิมอยู่นะคะ
Très, très bon, ça.
ค่ะยายไหมเสียดายมากๆเลยนะคะ
C'est ça comment on mange.
ที่เอาลำไยเอา มาฝากปู่กับ
Je l'aime bien, lui.
<laughs> Ouais, mais tu l'as volé, t'as pas vu?
ย่าไม่ได้ค่ะ
Depuis tout à l'heure.
ยายไหมก็เลยวางไว้ตรงที่จอดรถของสนามบินชาดูโกที่ปารีสนะคะสำหรับผลไม้ที่ยายไหมนำเข้าประเทศฝรั่งเศสนะคะยายไหมซื้อมาจากสุวรรณภูมิค่ะ โดยยายไหมได้เก็บเอาใบเสร็จไว้ในถุงผลไม้นะคะ เผื่อมีการเรียกตรวจค่ะยายไหมก็พอทราบอยู่นะคะว่าทางยุโรปมีการเคร่งครัดในการนำเข้าผักผลไม้ แต่ด้วยความที่เข้าใจว่าเป็นสินค้าที่ขายในสนามบิน ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ก็เลยซื้อมาลองดูค่ะ พอไปถึงจุดตรวจกระเป๋าที่สนามบินชาดูโกปารีส ยายไหมก็ได้นำถุงผลไม้ไปถามเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าสามารถเอาเข้าไปได้ไหม คือประมาณว่าถามเจ้าหน้าที่ก่อน ก่อนที่เจ้าหน้าที่เขาจะมาตรวจอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็บอกว่าเข้าได้ค่ะ เข้าใจว่าเขาคงจะเห็นถุงที่เราใส่ผลไม้มา ที่เขียนคำว่าสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตค่ะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับ ของขวัญ
182 degrés
ที่มีให้
à 11h.
ครอบครัวของยาย
Le fait qu'elle soit triste, tout ça et tout,
ไหมนะคะ ทุกคนชอบมากๆเลย
malheureuse, tout regarde, quand je
ค่ะ
Ah oui,
ของขวัญทุกชิ้น
péripéties et tout.
ouais.
สวยงามแล้ว ก็ขนมก็อร่อยทุก
Elle se manque de vue.
อย่างเลยค่ะ
Ah oui,
J'ai jamais vu de regarde l'histoire.
ค่ะของขวัญที่
ouais.
ยายไหมเอามานะคะก็
Et le mec, elle va suivre.
Ah oui.
เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ
Elle s'est arrêtée à
แล้วก็กำลังจะมาถึงอี
Ah, quand c'est à l'aéroport.
quel hôtel, très
กล่องหนึ่งนะคะที่ยายไหมส่งมาทางไปรษณีย์ไทยค่ะ
Quand elle est rentrée, elle attend donc son vol.
คิดว่าจะ ถึงอาทิตย์หน้านะ คะ แล้วก็ยังมีอีก เยอะ ที่ขอนแก่นนะคะ
Et elle a cherché, à l'arrivée,
ที่ยายไหมยังเอามาไม่ได้นะ คะ
on attend nous avec Élise pour les retrouvailles.
อีก 4 เดือนข้างหน้า
Ça leur plaît, ça,
ยายไหมไอ้บุญถึงกับพี่หลาก็จะกลับไทยค่ะ
voilà cette activité.
แล้วก็จะไปเอาของ ขวัญที่เหลือกลับมานะ
Regarde, tu vois, tu
คะ
là, tu vois, elle marche bien, fait sa tête.
เสื้อสวยและชอบมากเลยค่ะ ตัวนี้ก็สวย
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ C'est très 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 joli. J'adore les chemises, moi. Très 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 beau. Très très joli. Joli. Très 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 joli.
ผ้า ขาวม้าเอาไว้
Et ils disent, t'as vu? Une nappe.
Ah, c'est joli.
คล้องคอก็ได้นะคะ
Joli, hein?
กันหนาวได้
Mais pourquoi?
นี่ค่ะ เสื้อสวย ยังไม่รู้ว่าบุญถึงชอบสีนี้ค่ะ
100% coton, Jacques Cardin, Paris.
สีน้ำเงิน ก็เลยซื้อมาแต่แบบสีน้ำเงินทั้งสองตัวเลยค่ะ
Très très joli.
เสื้อตัวนี้ ซื้อมาจาก
Avec ça, tout le monde est amoureux de toi.
Ah, c'est sûr.
จตุจักรนะคะ เสื้อตัวนี้เบาบางมากๆ
Très joli.
เย็นสบาย ตัวนี้ตัวละ200 บาทเองนะคะ
C'est doux, cet été, c'est doux là pour l'été, parce que Thaïlande, c'est sympa.
Vous allez pas chez Françoise, je serais contente de vous voir, Françoise.
Hein? Nous, on en donnera nous.
Bah oui.
Mais tu payes les gamins aussi.
Pourquoi?